สถานการณ์รัสเซียยูเครนกันก่อนนะคะ
ค่ะ
รัฐบาลเดนมาร์กก็เผยค่ะว่าเครื่องบินขับไล่ F-16 ชุดแรกที่จะส่งให้ยูเครนนั้นน่าจะไปถึงในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ
ค่ะ
ในขณะที่เรื่องนี้ก็ทำให้เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเดนมาร์กนะคะได้ออกมาตำหนิท่าทีของรัฐบาลเดนมาร์กโดยบอกว่าการทำเช่นนี้นะคะจะยิ่งทำให้ความขัดแย้งเลวร้ายลงค่ะ วลาดิเมียร์ บาบิน เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเดนมาร์กออกแถลงการตำหนิรัฐบาลเดนมาร์กที่ตัดสินใจบริจาคเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้แก่ยูเครน โดยแถลงการระบุว่าจะยิ่งทำให้ความขัดแย้งเลวร้ายลง แถลงการยังบอกด้วยนะคะว่าเดนมาร์กมีการกระทำและถ้อยคำที่ทำให้ยูเครนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเดินหน้าการเผชิญหน้าทางทหารกับรัสเซียต่อไป ทั้งนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารัฐบาลเดนมาร์กและเนเธอร์แลนด์ประกาศว่าจะส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้แก่ยูเครน โดยคาดว่า หก ลำแรกจะจะส่งได้ภายในสิ้นปีนี้ เมื่อการฝึกนักบินซึ่งใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือนสิ้นสุดลง ด้านจาคอบเอลมานเจนเซนรัฐมนตรีกลาโหมของเดนมาร์กก็บอกนะคะว่ายูเครนสามารถใช้เครื่องบิน F-16 ที่ได้รับบริจาคมาจากเดนมาร์กและเนเธอร์แลนด์ได้เฉพาะในดินแดนของตนเองเท่านั้นนะคะ เขากล่าวว่าเราบริจาคอาวุธให้แก่ยูเครนด้วยเงื่อนไขที่ว่าจะนำไปใช้ในการผลักดันศัตรูออกจากดินแดนของยูเครนไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นและนี่คือเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นรถถังเครื่องบินรบหรืออาวุธใดๆก็ตามที่จะต้องทำตามเงื่อนไขนี้ค่ะ สำหรับเดนมาร์กนั้นได้ประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้แก่ยูเครนทั้งหมด สิบหก ลำส่วนเนเธอร์แลนด์นั้นมีเครื่องบิน F-16 ทั้งหมด สี่สิบสอง ลำนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศชัดเจนว่าจะส่งไปให้ยูเครนกี่ลำ ด้านประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้กล่าวขอบคุณสสเดนมาร์กที่ให้การช่วยเหลือยูเครนในการต้านทานกองทัพรัสเซียและยืนยันว่าหากปฏิบัติการของรัสเซียสำเร็จส่วนอื่นๆของยุโรปก็จะตกอยู่ในความเสี่ยงด้วยค่ะ ขณะเดียวกันผู้นำยูเครนก็ยังเผยผ่านเทเลแกรมด้วยว่ายูเครนจะได้รับเครื่องบินรบทั้งหมด สี่สิบสอง ลำและเครื่องบินเหล่านี้จะช่วยเสริมกำลังการป้องกันทางอากาศให้แก่ยูเครนรวมถึงใช้ในปฏิบัติการตอบโต้รุกกลับของยูเครนต่อกองทัพรัสเซียด้วยค่ะ ไปดูสถานการณ์ในรัสเซียกันบ้างนะคะมีรายงานยืนยันจากผู้ว่าการของภูมิภาคมอสโกค่ะว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วอย่างน้อยสองคนจากเหตุการณ์โดรนโจมตีเข้ามาที่ภูมิภาคมอสโกช่วงเช้าวันนี้หลังระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสกัดโดรนยูเครนลำหนึ่งและชิ้นส่วนที่ถูกทำลายก็ได้ตกลงที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ ขณะที่หน่วยงานการบินของรัสเซียเผยว่ารัสเซียได้สกัดโดรนยูเครนสองลำในภูมิภาคมอสโกทำให้ต้องระงับการขึ้นลงของเครื่องบินประมาณ ห้าสิบ เที่ยวบินจากสนามบินสี่แห่งในกรุงมอสโกแต่ว่าตอนนี้สนามบินกลับมาให้บริการตามปกติแล้วนะคะ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่รัสเซียเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องจากเหตุโดรนโจมตีพุ่งเป้าที่กรุงมอสโกซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่ในเขตเมืองหลวงและพื้นที่โดยรอบประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคนค่ะ ด้านกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็มีการยืนยันนะคะว่าได้สกัดโดรนลำหนึ่งด้วยวิธีการของสงครามอิเล็กทรอนิกส์และตกลงในเขตโอดินโซโวทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงมอสโก ซึ่งเป็นความพยายามของยูเครนในการโจมตีรัสเซียด้วยอากาศยานไร้คนขับขณะที่เจ้าหน้าที่รัสเซียก็ยังยืนยันด้วยว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามียูเครนนะคะได้โจมตีด้วยโดรนเข้ามาที่สี่ภูมิภาคของรัสเซียก็คือเคิร์สก์ รอสตอฟ เบลโกรอด ซึ่งอยู่ติดชายแดนยูเครนนะคะในสามภูมิภาคนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือที่ภูมิภาคมอสโกนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดนะคะ รวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ